สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่นะคะ วันนี้คุณครูก็มาทักทายเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ พาเจ้าน้องมาดีสมาชิกใหม่มาทักทายเพื่อนๆด้วย ตอนนี้เธอกลับมาแล้วค่ะ หายไปไหนไม่รู้2 วัน คุณครูก็ตามหานะคะ หิวโซมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้คุณครูก็จะพาเพื่อนๆไปร่วมชมนะคะ น้องมาดีมาแล้ว มาทำกิจกรรมอะไรให้คุณครูลุ้นได้บ้างนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็หิวเลยนะคะ หิว หายไป2 วัน หิวโซมาเลย มานี่ มา อะไรมาตักแม่มา นี่ คิดถึงไหมลูก คิดถึงไหม คิดถึงไหมลูก นอนนอนนอน กินกาแฟกับแม่ไหมลูก กินกาแฟกับแม่ไหม ประจบประจบค่ะนี่ มาแล้วมาแล้ว กินได้ป่ะเนี่ยเนี่ย ไม่ต้องมาแย่งเลย ไม่ต้องมาแย่งเลย มาดี จะมาดีหรือจะมากวนใจกันเนี่ย จะมาดีหรือจะมากวนใจ ก็กินแล้วไง นี่หน้าที่ของใคร นี่อาหารของแม่เนี่ย กระวนกระวาย กินอิ่มแล้วนี่ เนี่ยอันนี้ไม่ได้กินไม่ได้ อันนี้กินไม่ได้ อันนี้ของแม่ เหลือแค่นี้เอง ไม่ต้องมาประเหลาะเลย ไม่ต้องมาประเหลาะ อันนี้เป็นหน้าที่ของแม่แล้ว อันนี้ไม่ใช่ของเธอ มาดี อันนี้ไม่ใช่ของเธอ ไม่เอา อันนี้เป็นของแม่ เนี่ย อาหารเช้าของแม่ ไม่เอา ไม่เอา อืม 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 ฮะ แม่แย่งอาหารเธอเหรอ หรือเธอแย่งอาหารแม่เนี่ย ไม่เข้าใจ เนี่ย เนี่ย อาหารแม่ เนี่ยคุณครูก็มี อันนี้ เชอรี่ค่ะ ที่สวน เมื่อวานไปสวนมานะคะ ก็ไปเจอเหตุการณ์หลายอย่างนะคะ ที่ค่อนข้างจะเหนื่อยหน่อย ก็ทำภารกิจไป น้ำท่วมสวนค่ะ ฝนตก ก็ผลพวงก็คือ ตอนนี้น้ำในสวนของครูนะสมบูรณ์มาก ที่คุณครู ทำคลิปเกี่ยวกับ ทำทางระบายน้ำเข้าสวน เวลาฝนตกเล็กๆน้อยๆนะคะ การระบายของน้ำมันก็ไม่ balance กัน ก็เลยเกิดอาการน้ำท่วมสวนค่ะ เมื่อวานคุณครูก็ต้องไปเดินแก้ปัญหาในสวนหลายอย่างเลย ก็เดี๋ยวก็จะไปดูความคืบหน้าว่าการแก้ปัญหาที่คุณครูจะทำทางออกของน้ำนั่นน่ะ มันจะได้ผลหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวคงจะต้องเป็นเย็นๆจะไปดูนะคะว่าน้ำที่มันท่วมมา เต็มพื้นนั่นน่ะ มันจะ ยุบหรือไม่นะคะ ก็บังเอิญไปเจอเนี่ยค่ะ เนี่ยเชอรี่ค่ะ ที่ต้นของคุณครูเนี่ย ปีนี้ไม่ดกนะคะ แต่ผลใหญ่มาก ผลโอ้โหสุดยอดเลย เดี๋ยวจะลองเอามาทานดูนะคะ แต่ไม่บอกนะคะว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรค่ะ มีกล้วยอีก2ผล อันนี้ก็กล้วยที่สวนค่ะ เนี่ยตอนนั้นก็เอามาไหว้ศาสตร์จีนนะคะ ตัดออกมาแล้วก็ เลยมื้อนี้ก็ทานอาหารกับคุณครูโดยมี นี่ด้วยผลไม้ตามไปเลยนะคะ เจ้านี้ก็นั่งมองอยู่เนี่ย มาดีกินได้ไหมลูกกล้วย กินได้ปะ ค่ะ คุณครูกลับมาดีก็จะขอปิดคลิปเพียงแค่นี้นะคะเพื่อนๆ ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วย เราจะได้เจอกันในคลิปต่อไปกับน้องมาดี สมาชิกใหม่ของคุณครูนะคะ นี่